ไป ไปพี่น้องไปตกปลามานี่ไปหาปลาชะโด ไปกับทีมงานกำลังเติมพลังอยู่ อีกคนหนึ่งข้างหลังครับคนน้อยๆมันนะเติมพลังกัน
ไปหาแนวมาเลี้ยง
อุปกรณ์ก็มีขั้นเบ็ดหาขั้นแล้วก็เครื่องมือ กระเป๋ายังมูส่งเป็นตะนักอยู่ กำลังออกเดินทางครับตอนนี้ ไปกับรถคู่ใจนี่แหละ ไปติดตามเมืองเดี๋ยวฮอดไม้แล้วจะ พายเมืองไหมเป็นจังไดบุ้งมื้อนี้ ตอนนี้กำลังเดินทางครับตอนนี้กำลังเดินทาง เดี๋ยวหา หาเหยื่อก่อน จักสิได้หยังมื้อนี้บ่ปลาดุกกะอกไก่ละ ลองเอาไปหยอดเบิ่ง เผื่อมันหมานพอได้เป็นปลาสม ฮอดตลาดแล้วครับ ส่งเป็นตะบ่มีหยังขายแต่บ่ อันนี้ตลาดบ้าน บ้านยังนึ บ้านสะอาด ตลาดบ้านสะอาด คาดว่านาสิได้อกไก่แล้วมื้อนี้
สะอาดยังเพิ่นลืม
เดี๋ยวลงไปซื้อเหยื่อเหยื่อก่อน มีขายบ่ล่ะ
จอดซื้อได้บ่
ครับตอนนี้ก็ตอนนี้ก็มาฮอด ทางลงไม้แล้วครับ ทีมงาน ทั้งหิวของทั้งกิน ทางลงไม้ก็สิหกจักหน่อยครับ หมองเป็นแฟนมี ก็บ่พากันอยากไป มักไปอันยากๆจังซี่ละ นี่ครับ สภาพไม้ สภาพไม้ แต่ว่าพากัน ลงหมองนี้ ปานหมกเขาดิจังไดบ่ ส่วนลุยปลาเข้าไปอีกแล้วพุ่น ลงน้ำอีกบัดนี้ อ๋อ ลุยหอดปลาลุยหอดน้ำมื้อนี้ ไป สู่กันเบิ่ง อ๋อน้ำคือเลือกแถวบัดนี้
ให้ไปบ่มี
พูดน่ะ เอา ทุลักทุเลไปแล้ว เอาเอาเอา ลุยน้ำเข้าไม้ครับ อ่า เป็นจังไดนี่ สมกับลุยน้ำลุยป่าบ่ ถึงแล้วครับไม้ครับ ไม้ตีประโดเฮา หยอด ใกล้ๆ ก็มาลุ้นกันเบิ่งว่าสิเข้าบ่มื้อนี้ อุปกรณ์ เบ็ด สี่คัน มีปลาดุกตัวหนึ่ง แล้วก็อิหยังนี่
เลียดเลียดเลียด
เลือด
ไปเอามาเกี่ยมโอ้บ่แม่น
สปายโอ้ยสปายมาเกี่ยมพร้อมนี่ แล้วก็
เอา
อกไก่ครับ เลือด ครับสภาพไม้ เดี๋ยวให้ลงเหยื่อชุดแรกก่อนครับ เดี๋ยวลุ้นกันเบิ่ง เดี๋ยวติดตามต่อไปครับ ตอนนี้ก็ลงเหยื่อชุดแรกไปแล้วครับ ตีทุนครับ โอ้ เนี่ยเห็นทุนนู้นนี่ ลมกระส่งแห้งๆแดดก่อนฮ้อนตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองครับตอนนี้ ถามเบิ่งจะข้าวลุ่นไปเรื่อยเอามีขึ้นแล้วครับมีขึ้นแล้ว มีขึ้นแล้วครับ
กันหน่อย ไปบัวไปบัว
ปลาดุกครับ เหยื่อปลาดุกครับสีเขาบ่ท่านละ สีเขาบ่ครับ หยอดปลาดุกท่อนไว้ครับ สองขั้นหยอดปลาดุกท่อนอีกสองขั้นตีทุนอกไก่ครับ ลองลุ้นเบิ่งครับ เถื่อนไม่อยากกินอกไก่ก็จะมากินปลาดุกนั่นแหละ เขาตอมเงียนซื่อๆบ่เอา ลุ้นเบิ่งจะเข้ากันครับ เดี๋ยวปลาเขา เหยื่อเขาเบ็ดแล้วจะมาทายเบิ่งไหมครับ ยานแบตมันเบ็ดก่อน ดุนซอยกันเด้อพี่น้อง
โอ้ ตอนวัดไทยว่าท่าน ขึ้นบ่ ถ่ารุ่นมั้งครับจักโลนี่ โอ้ปลาเขาย่างไปไม่รีไม้นี่ เป็นยังไงพี่ มันหมานย่ำคำ บ่ผิดหวังครับไม้นี่ อืม ลงทุนเนี้ยแล้วพี่ เออ
ครับมีสี่ มีสี่ครับ มีสี่ครับ อ๋อ
ครับ
ของใหญ่ครับ
เอ้ยพูดน่ะ
ใหญ่ครับ ของใหญ่ครับของใหญ่
หาไปหอดหกคุณแล้วผมว่า
ครับเบิ้งครับ
โอ้ย
เห็นไหมครับ
เห็นครับเห็นครับ คุณน่ะ
โอเคครับ
ที่สุดใหญ่ที่สุดของไม้นี่
โอเคครับ
ตั้งแต่ใดมาโอเคครับ ถ้ารุ่นกันตอนเฮ็ด กันตอนเฮ็ดสมเด้อครับบัดนี้
ครับค่ำแล้วครับ ได้ปลาตัวหนึ่ง ลงเบ็ดตั้งแต่ บ่ายสองกว่า
คือมีน้ำหนัก
กำลังเก็บอุปกรณ์ครับตอนนี้ ค่ำแล้วครับมืดแล้วแต่ว่าอากาศดีดีลมเย็นแห้ง หนาวครับ
ผู้ลางคนจนสั่น
สั้นแล้วลงน้ำ เก็บอุปกรณ์ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันไหมครับขอบคุณครับที่รับชม เดี๋ยวกลับกันครับยุ่งหลายแห้ง
ข้างขวาง
ขอบคุณครับ ผลงานมื้อนี้ครับ ผลงานมื้อนี้
สำลูกอยู่เฮือนเด้
หนึ่งแต้ม จับยกขึ้นเบิ่ง ใส่นี่หาโลกว่าครับ ครับหาโลกว่าครับตัวนี้ ถือว่าเป็นใส่สวยงามของ โทฟี่มื้อนี้ครับแต้มเดียวแต่ว่าคุ้มครับ เดี๋ยว เมนูต่อไปก็คือสิเฮ็ดปลาส้มไปฝากผู้เฒ่าคือเก่าแล้วครับ เมนูเด็ดจังว่ากันไหมครับขอบคุณครับ